สวัสดีครับทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สักครู่ นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MN Thailand ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนตีสี่สามสิบนะครับ ตอนตีสี่สามสิบนะครับ ผมกำลังจะไปรอดอเขาชนไก่แล้วเนาะไว้เจอกันอีกทีนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก นะครับแล้วแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมจะมีคลิปการไปเขาชนไก่นะครับ ของรอดอปีสองนะครับ หลักสูตรภาคเรียนพิเศษ วงเล็บ วงเล็บหลักสูตรใหม่ของชั้นปีที่สองนะครับ จะมียังไงบ้างนะครับ เราจะมาติดตามกันในคลิปหน้ากันนะครับ งั้นผมขอตัวลาไปเดินทางไปสู่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนครับ คลิปนี้อัพตอนนี้และปล่อยสาธารณะเลยครับ เราจะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ นี้อัพโหลดจากผ่านมือถือนะครับ ผมจะเดินทางแล้วนะครับ ไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ บาย แต่ Facebook สามจี เอ้ยเราเล่นได้เหมือนเดิม เราพก power bank ไปต้องสามก้อน และเมมอีกเยอะมาก เราจะถ่ายคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชม บายบายครับ